เห็นไหมครับเพื่อนๆฉะนั้นเหรียญเนี้ย ถ้าเทียบกับเหรียญมะเงินรุ่นแรกอันนี้หายากกว่านะเรื่องราคาค่านิยมอย่าไปเป็นดราม่า อย่าไปติดนิสัยเป็นดราม่านี่ จัดเป็นเหรียญที่ ผมต้องขอจ่าเจ๋งว่าขอครับ โอ้ต้องบอกว่า จ่าเจ๋งมโนลมส่งพัสดุมาให้ผม ยังไม่ได้แกะ
สวัสดีพี่อมณัฐวุฒิครับ
เดี๋ยวแกะซะหน่อย เฮ้ยเจ้าโห อยากจะอุทานคำว่าอาซิวิเดล ขอคัตเตอร์หน่อย นี่เห็นพระปุ๊บต้องเจรจาเลยต้องเจรจาเลย
พ่อเผาเท่าไหร่ครับ
เพราะเผาวัดถ้ำตะโกพร้อมเลี่ยม ผมชอบบอกไงคือจริงๆอะผมเป็นคนที่ชอบพระลพบุรีนะ แต่ไหนแต่ไรละ นี่
โอ้พ่อเผาเท่าไหร่สักครู่นะครับ อยู่ได้ดูพระอยู่
นี่วัดคูสลอดที่ศิษย์พ่อปานเห็นไหม
อ๋อที่ออกกูสลอดนะพี่
ใช่ เหรียญสมเด็จโต ที่ผมตื่นเต้นน่ะ น่าจะเป็นเหรียญนี้ น่าจะเป็นเหรียญนี้ ที่ตื่นเต้นน่าจะเป็นเหรียญนี้ รู้ไหมที่ไหน นี่พระเซียนเก็บเขาจะใส่ซีนแบบนี้เห็นไหม พระที่จะไม่เขาหลุดราคา แต่จับเป็นพระหายาก นี่ พระเซียนสะสมพระเซียนเก็บเนี่ยเขาจะซีนอย่างดี นะครับ ไม่ได้ซื้อหลุดไม่ได้ราคาถูกแต่จะได้ของหายากเพราะเซียนเขาคัดของหายากไว้ให้แล้ว
หลวงพ่อสุดใจ
วัด รู้ไหมครับว่า องค์นี้เป็นใคร องค์นี้คือพระอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อพินวัดอุบล นี่คือพระอุปัชฌาย์ที่ทำการบวชให้กับหลวงพ่อพินวัดอุบล หลวงพ่อสุดใจวัดเชิงเลน นครปฐม แท้ดูง่ายจากอะไรจาก ธรรมชาติความเก่าของเหรียญ นี่ครับ คุณเห็นพระเกจิเมืองนครปฐมได้หลายเหรียญเหรียญเนี้ย ใครไม่เคยเห็น กด GG ให้ที ครับพี่วิ ยะทรงจันทร์บอกดงเชือกขึ้นมาหลักร้อยคือจำนวนที่แตกกู่มาแค่หลักร้อยองค์เท่านั้น
อืม
บางกู่แตกหลักพันบางกู่แตก 80,000 พระองค์นี่แตกแค่หลักร้อยองค์
โอ้โหหายาก
หายากขอบคุณครับที่เข้ามาพิมพ์ให้ข้อมูลกันมีความสุขจริงๆ พี่โอ๊ตอยากทราบประวัติพ่อเป่าวัดเวียงทุนมีในหนังสือคัมภีร์พระเครื่องเมืองราช
โอ้โหพี่ๆกดจีจีมาเพียบเลย
นะครับถ้าโค้ชบอยยังไม่มีหนังสือเดี๋ยวมาแวะอ่านหนังสือที่ผมได้ เห็นไหมครับเพื่อนๆฉะนั้นเหรียญเนี้ย ถ้าเทียบกับเหรียญมะเงินรุ่นแรกอันนี้หายากกว่านะเรื่องราคาค่านิยมอย่าไปเป็นดราม่า อย่าไปติดนิสัยเป็นดราม่าเอาความจริงก่อนว่าถ้าเทียบกับเหรียญมะเงินในหอมรุ่นแรกกับเหรียญพ่อสุดใจเพราะเงินเจอเยอะกว่า ถ้าเทียบกับเหรียญพ่อน้อย เหรียญหล่อเทียบกับเหรียญหล่อพ่อทาเอาว่าหลวงพ่อสุดใจก็ยังพบน้อยกว่า นี่ จัดเป็นเหรียญที่ ผมต้องขอจ่าเจ๋งว่าขอครับ นี่แล้วองค์เนี้ยที่ขอมาเข้าไลฟ์เพราะอยากจะบอกว่านี่เป็นอาจารย์เป็นอุปัชฌาย์หลวงพ่อพินวัดอุบล แต่รู้ไหมว่าท่านใครบวชให้ท่าน
ใครพี่
พ่อนิ่มวัดหนามพุงดอ พ่อนิ่มวัดหนามพุงดอ เดิมพ่อนิ่มเนี่ยโอ้ถ้าเล่าแล้วก็เอาใครอยากจะฟัง กดหัวใจมาเล่าให้ฟัง พ่อนิ่มหนามพุงดอคือพระเกจิที่เหรียญหล่อราคาหลักหลายหลายหมื่นของจังหวัดราชบุรี นะครับแต่เดิมทีพ่อนิ่มเป็นคนราชบุรีนะครับ พ่อนิ่มเป็นคนราชบุรีพ่อนิ่มเป็นคนโพธาราม เป็นคนโพธารามเป็นคนบ้านเดียวกับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก พ่อนิ่มวัดหนามพุงดอไปเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดม่วงตะลด นครปฐม บางคนไม่รู้ ว่าวัดม่วงตะลดอ่ะวัดม่วงตะลดที่มีตลาดนัดใหญ่ๆอ่ะ นะถ้าข้ามคลองไปเข้าม่วงตะลดจึงจะทะลุพะเนียงแตกอ่ะ แล้วพ่อทากับพ่อนิ่มเนี่ย พูดกันเหมือนเพื่อนเลยนี่ นะแล้วพ่อนิ่มเนี่ยเป็นพระอุปัชฌาย์ใหญ่ที่ได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์พิเศษบวชให้ใครก็ได้ทั่วราชอาณาจักร ท่านบวชให้หลวงพ่อสุดใจเนี่ยแหละ แล้วท่านก็สั่งกับหลวงพ่อสุดใจไว้ว่าเมื่อใด คอยดูนะเมื่อไหร่ที่มีพระราชบุรีเนี่ย มาเป็นใหญ่เป็นโตที่นครปฐมแล้วเมื่อนั้นน่ะจะมีพระนครปฐมเนี่ยไปเป็นใหญ่เป็นโตในเมืองราชบุรี งงไหม กะนะครับหลวงพ่อสุดใจก็จำคำนี้ไว้ จนวันหนึ่งเนี่ยวัดทับหลวงเนี่ยเกิดว่างจากเจ้าอาวาส เอาใครมาเป็นเจ้าอาวาสก็เป็นไม่ได้เพราะวัดนี้ของแรงอาถรรพ์แรง ก็เลยไปนิมนต์พ่อเกิดเนี่ยเป็นคนราชบุรีนะ เป็นคนราชบุรีเป็นคนบ้านใหญ่อ่างทองบ้านเดียวกับพ่อโฮนาหนองนะ เนี่ยฮะพ่อเกิด นะเมื่อได้รับทามรับนิมนต์มาเป็นเจ้าอาวาสวัดที่มีอาถรรพ์อย่างวัดทับหลวง ก็ไปปรึกษา พ่อสุ่ม เจ้าวาดวัดนาหนอง เพื่อว่าก็ไปปรึกษาอาจารย์สิ นี่แหละครับก็ไปปรึกษาพ่อนิ่ม พ่อนิ่มก็บอกว่าไปเถอะ มันเป็นบุญอันสมควรแล้ว ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองแก่วัดทับหลวง วัดทับหลวงเจริญรุ่งเรืองที่สุดในยุคใครครับ เพราะเกิดเพราะเดิมเนี่ย นะยังขี่ช้างมาที่วัดทับหลวง ยังเอารูปหล่อของหลวงของท่านเองเนี่ยมาแจก นะครับที่วัดทับหลวงนครปฐม แล้วเมื่อนั้นแหละครับ เมื่อหลวงพ่อสุดใจเนี่ยได้เจอกับพ่อเกิดนึกถึงคำ ที่พ่อนิ่มเคยบอกไว้ แล้วพระนครปฐมที่มาเป็นใหญ่เป็นโตในราชบุรี คือใครครับพ่อพินวัดอุบล เหรียญหล่อของพ่อโหอาพ่อนิ่มหนำพุงดอ เชื่อไหม แม้ตัวท่านเนี่ยมาอยู่ที่ราชบุรีแล้วเรื่องนี้มันคือท่านก็กลับมาคือ คนไปหาท่านเยอะ ไปหาท่านเยอะคนที่มาพ่อทาเนี่ยได้รับการแต่งตั้งจากร.5ให้เป็นพระครูอุตรการบดีพิทักษ์องค์พระปฐมเจดีย์ แต่คนน่ะต้องมาหาหลวงพ่อนิ่ม ให้ช่วย มาขอของมงคลมาช่วยให้ดูว่าของหายอยู่ตรงไหน โดนอาถรรพ์โดนคุณไสยอะไรต่างๆก็มาให้ พ่อนิ่มช่วย แปลกไหม เรามักจะไม่ค่อยได้ยินเรื่องการแก้อาถรรพ์ของหลวงพ่อทา แต่เรื่องคงกระพันชาตรีถูกป่ะมักจะได้ยินจากพ่อทาแต่เรื่องแก้อาถรรพ์แก้คุณไสยมักจะไม่ได้ยินเพราะคนมาหาแต่พ่อนิ่ม จนพ่อนิ่มเนี่ย นะกลับมาราชบุรีแล้วตอนมาไม่ได้มีวัดอยู่นะ เมืองคูบัว คือเมืองทวารวดีโบราณเป็นเมืองท่าของอาณาจักรทวารวดี ซึ่งเชื่อมต่อฝั่งทะเลฝั่งเดียวกับอะไร เมืองพริบพลี บางคนงงอะไรคือเมืองพริบพลีเมืองพริบพลีคือเมืองเพชรบุรี เมืองท่าที่ใหญ่มากนะครับคือเมืองคูบัว แล้วเมืองเนี้ยอาถรรพ์เยอะผีดุ ใครไปอยู่แถวนั้นน่ะ เจออาถรรพ์ของนะ คนเฝ้าขุมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นพระหรือชาวบ้านหนีก็จะกระเจิงหมด จนวันหนึ่งเนี่ย ได้มีพระรูปหนึ่งเนี่ยมานั่งปักกลดแล้วนั่งสมาธิอยู่ที่วัดหนองพุงดอ ใครดูแลราชบุรีอยู่ตอนนั้น พ่อห้อง แต่พ่อห้องอ่ะจะมีพระมือขวา นะฮะที่เป็นศิษย์เอกที่คอยจัดการธุระอย่างให้คือใครพ่อเปาะ บางคนไม่รู้นะพ่อห้องมรณภาพปี 2469 แต่ 2465 หลวงพ่อเปาะนะได้รับการแต่งตั้ง นะในสำนักพระธรรมเสนานีเนี่ยดูแลนะแทนหลวงพ่อป้องแล้วนะ ไม่ใช่ดินี่พระครูอินทเกมาแทนหลวงพ่อป้องแล้ว ปรากฏว่า มีพระ มาปักกฎอยู่ที่วัดหนองพุงดอ เท่านั้นแหละ ก็มาบอกกับพ่อห้องว่า นะอาจารย์มีพระเนี่ยมาปักกฎอยู่ที่นี่ได้ พ่อห้องบอก มาเดี๋ยวฉันจะไปดูนะพระรูปนั้นซะหน่อย พ่อปอกก็บอกว่า อาจารย์ไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวไปดูให้ก็ได้ พ่อว่า ฉันต้องไปเอง ฉันต้องไปเอง แล้วไปนี่ไม่ได้ไปคุยกันนะแบงค์นั่งอยู่คนละฝั่ง ฝั่งบ่อน้ำนะ ฝั่งบึงนั่งสมาธิคุยกัน สักพักหนึ่งแล้วท่านก็กลับออกมา แล้วก็บอกพ่อปอว่า เนี่ย นะ พระที่เหมาะสมที่จะมาอยู่ที่วัดหนองดอเนี่ยได้มาแล้ว พ่อนิ่มนะครับ สำเร็จวิชาทุกอย่างแม้กระทั่งวิชาที่ยากสุดคือวิชาต่อรองชีวิตกับยมบาล ถ้าคุณไปอ่านประวัติพระเกจิเก่าๆในสายพระเวทจะรู้ว่าพระที่ต่อรองหรือคุยกับยมบาลได้เนี่ยมีไม่เกิน5 องค์ในประเทศไทย ใช้วิชาเดียวกันคือเคาะกระดาน แล้วต่อรองกับยมบาล เรื่องนี้ก็ถูกกล่าวขานกันมาก็คือคนจีนน่ะที่เป็นอุปถาก ในการดูแลวัดในการสร้างวัดเพราะพ่อนิ่มมาอยู่แล้วรู้ไหมพ่อนิ่มมาอยู่เนี่ยจากวัดล้างหนองมุงดอนะได้รับกฐินหลวงด้วยนะ กฐินหลวงจากในวัง พอรู้ว่าพ่อนิ่มเนี่ยมาเป็นเจ้าวาดมาบูรณะวัดหนองพุงดอนะในวังเนี่ยส่งกฐินหลวงมาให้ด้วย ท่านยิ่งใหญ่ปะล่ะ
ใหญ่พี่
นะครับ นั่นนะก็มีคนจีนเนี่ยนะมาอุปถากก็คงจะขอแล้วได้ศรัทธาถามอะไรท่านก็ได้คำตอบอย่างอัศจรรย์หมดละ ปรากฏว่า นะท่านนั่งมอง แล้วท่านก็บอกว่า จะหมดอายุไขแล้วนะ จะหมดอายุไขแล้ว ถามว่าคนจีนเชื่อไหม สมัยก่อนเขาเชื่อนะ ก็บอกว่าหลวงพ่อ นะยังไม่ได้ทำอะไรให้เรียบร้อยเลย จะทำยังไงดี หลวงพ่อก็บอกว่าอ่ะติดขัดอะไรเป็นห่วงอะไรไปทำให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวจะต่อชีวิตให้ เรื่องนี้ถูกบันทึกไปเลยนะต่อชีวิตได้กี่วันรู้ไหม3 วัน ครบวันที่3คนจีนคนนั้นก็ตาย นี่คือเรื่องราวที่คนโบราณเขาเล่าสืบต่อกันมา ในเมืองคูบัว สมัยก่อนเนี่ยเป็นเมืองอาถรรพ์แล้วในเมืองอาถรรพ์เนี่ยเขาจะมีเขาเรียกนะพวกคนที่เล่นของปล่อยของไปไม่ได้ยังติดอยู่บางคนเรียกว่าปอบ แต่จริงๆเขาคือคนเล่นของ ที่ของเนี่ยมันเข้าตัว แล้วหาคนแก้ให้ไม่ได้ ไม่มีใครกล้าไปอยู่หรอกครับสมัยก่อนเขาบอกว่าถ้าจะไปเที่ยวที่นั่นน่ะอยากรู้ว่าบ้านไหนอ่ะมีหรือไม่มี ให้เอาไข่ไก่เนี่ย นะ3 ฟอง5 ฟองเนี่ยใส่กระเป๋าไปด้วย ถ้าเกิดว่ากลับออกมาเนี่ยแล้วทุบไข่ไก่ดูข้างในไม่มีไข่แดง ถือว่าบ้านนั้นนะมีคือเลี้ยงผี อันนี้ก็เล่าสู่กันฟัง นะครับ ฉะนั้นจึงบอกว่าเนี่ย จากเหรียญเหรียญหนึ่งเนี่ยทำให้เล่า เรื่องราวที่เกี่ยวข้องของพระเกจิในยุคอดีต ท่านเป็นถึงพระอุปัชฌาย์นะครับแห่งเมืองนครปฐมอุปัชฌาย์คืออะไรสำคัญยังไงพระอุปัชฌาย์เนี่ยให้เป็นเจ้าคุณมียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โต ก็เป็นอุปัชฌาย์ไม่ได้ ตำแหน่งของการปกครองเนี่ย คือเก่งในด้านการทำธุระในการดูแลบริหารจัดการ แต่คำว่าพระอุปัชฌาย์พระอุปัชฌาย์มีหน้าที่สำคัญอย่างยิ่งคือ เป็นตัวแทนพระพุทธเจ้า งงไหม จริงเหรอใช่ครับพระนะอุปัชฌาย์คือผู้ที่จะมอบศีล227ให้กับคนธรรมดาแล้วเปลี่ยนเป็นพระภิกษุสงฆ์ นึกออกไหม พระอุปัชฌาย์จึงมีความสำคัญคือตัวแทนพระพุทธเจ้า ที่จะสามารถบวชหรือมอบศีล227ข้อให้กับคน ธรรมดาแล้วไปเป็นพระได้ ดังนั้น นะพระเถราจารย์ผู้ที่จะเป็นอุปัชฌาย์ได้ต้องแม่นข้อธรรมแม่นศีลแม่นวินัย บางคนไม่รู้ว่าทำไม นะพระเกจิที่สร้างเหรียญวัตถุมงคลจึงจะเป็นพระอุปัชฌาย์ไหมที่มักเขียนอุปัชฌาย์ไปอุปัชฌาย์นั้นเพราะลูกศิษย์ลูกหาที่รับการบวชจากท่าน นะครับสึกออกมาแล้วไปเป็นใหญ่เป็นโตก็กลับมาสร้างเหรียญที่ระลึกให้กับอาจารย์ของเขา นะครับอ้าวนี่ก็เดี๋ยว คงจะต้องล้างทำความสะอาด สักเล็กน้อย นะอ้าวโซดาไฟมา ล้างทำความสะอาดสักเล็กน้อยอ่ะนี่ก็โซดาไฟผสมน้ำไปที่เรียบร้อย นะครับ ก็ ล้าง2เหรียญเลย มาออกสเต็ปสักเล็กน้อย นี่ เราจะเห็นว่านะเริ่มจะมีสีเขียวๆออกจาก เหรียญโอ้โหนี่ ออกง่ายไหม นี่ยากไหมครับ การรักษาสภาพพระนี่ดูขยะที่ออก ไม่มีอะไรยากเลย ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวของพระเครื่องเนี่ย จะทำให้มันดูยาก ถูกไหม ไปทำไมนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าจะต้องทำให้มันดูยากให้ดูแบบโอ้โห ว่าเป็นเทพกันไปทำไม อ้าว นี่คราบสกปรกก็จะออก ซึ่งคราบแบบนี้ถ้าคุณเก็บไว้นานนะเขาจะเป็นสนิมเขียวกินพระ โอเค นี่เบื้องต้นก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูตอนล้างเสร็จกัน เก็บลูก เก็บ
มีสมเด็จไหมครับวันนี้
ไม่ได้เลย
คืนนี้ตื่นเต้นมากๆพ่อเผาตะโกมา
ถ้าคุณไปอ่าน นะบันทึกการตรวจการคณะสงฆ์ ของพระสังฆราชนะสมเด็จพระยาเจ้าวชิรญาณวโรรส ได้เขียนหนึ่งพ่อเภาไว้อย่างน่าอัศจรรย์ เหมือนกันกับประวัติของนี่ไง พระวัดทุ่งสมอไง ที่เดินทางไปธุดงค์ทางภาคกลางตอนบน ดูไม่ไปหาใคร พ่อเภาวัดถ้ำตะโก เนี่ย เหรียญเมืองลพบุรี ศักดิ์สิทธิ์ สร้างเหรียญได้เหรียญเก่าได้อันดับต้นๆของประเทศไทยเช่นกัน อ้าวเหรียญหลวงพ่อเภาวัดถ้ำตะโก นี่พี่เราว่าพระเทวดาเดินดินอีกหนึ่งท่านพ่อเภา คือชื่อท่านเนี่ย เป็นตำนานแต่ของท่าน ไม่ได้เห็นกันแล้ว ผมบอกเลยก็เหมือนกับเนี่ยแหละเหรียญช้างสามเสียนใช่ไหม ชื่อเป็นตำนานแต่เหรียญได้เห็นกันไหมตัวจริงๆมันจะเป็นพ่อกันปูเอี่ยม เนี่ยชื่อเป็นตำนานแต่เหรียญได้เห็นกันไหม นั่นแหละครับ
สุดยอดเกจิเมืองลพบุรีเลย2
2 นาที
นาทีครับเปิดแรกมาเวลาเดินมาแล้วครับเปิดแรก 20,000 บาท
เหรียญพ่อเภา วัดถ้ำตะโก
ทองงานขึ้นไม่ชะลุทีละชิ้นครับทำไม่ 30,000 ไม่น่าได้
หนาตึบก็สมัยโบราณต้องแบบนี้เขาไม่ประหยัดทองเขาเรียกว่าใส่ทองให้สมศักดิ์ศรีพระ
อยู่ที่ 20,000 บาทครับเปิดแรกมาที่ 38,000 บาทที่พี่มีนครับ
นานๆพี่มีนจะพิมพ์แบบละเอียดยิบแบบนี้นะคือ 30,000 กว่าบาทพร้อมทองเนี่ยเอาทองก็ 30,000 แล้วมั้งครับ จริงทองเนี่ยตอนนี้บาทหนึ่ง 30,000 กว่า ถูกป่ะ ถ้าเลี่ยมอ่ะทองเนี่ย12 13 กรัมก็ต้อง 30,000 กว่าพร้อมค่าแรงแล้ว เหรียญไม่มีราคากลางเหรียญแบบนี้เสียดายตังค์ไม่ได้พักมีตังค์ไปเดินหายังไม่ได้พักเลย
มาที่ 40,000 บาทมาที่ 41,500 มาที่ 43,000 บาทครับ
เนี่ยพี่ประทินบอกว่า ได้ฟังแต่ชื่อแต่ไม่เคยเห็น ถ้าลพบุรีนะเกจิแนวหน้าลพบุรีก็พ่อเภาวัดถ้ำตะโก สุดยอดอะไรที่ผมไม่ใช่พระราชบุรีแต่ผมอะ ไม่ได้ซื้อแล้วนอนไม่หลับอะนั่นต้องสุดยอด
มาที่ 44,000 บาทครับราคาสุดท้าย
เผลอๆเหรียญตัวเปล่าสภาพดีๆแบบเนี้ย ไม่มีใครขายให้ด้วย ทอง 30,000 เหรียญ10,000 กว่าบาท ตลกจริงๆ ผมบอกเลย นะฮะ ถ้าพูดถึงเหรียญมะพร้าวอ่ะเทียบเลยครับเหรียญพ่อบุญมีเขาสมอคอนก็แพง เห็นไหมเหรียญพระเกจิลพบุรีแพงแพงเยอะพ่อเภาเนี่ยเหรียญท่านเทียบได้กับเหรียญพ่อสายวัดเสือหรือวัดพยัคฆาราม ผมบอกเลย เกจิเมืองลพบุรีสร้างเหรียญได้ตั้งแต่นะเมื่อเกือบ100 ปีที่แล้ว
ราคาสุดท้ายมาที่ 45,200 พี่พรสู้ๆยังไม่ได้ค่าทองโด่งดังกว่าพ่อเสือ
อันนี้ผมบอกว่าทองเนี่ยต้องมี 30,000 นี่ยกสูงหนาตับขนาดนี้แล้วพระราคานี้
มาที่ 45,500
ก็เอานี่แหละครับ พระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียวเก็บแบบนี้คืออมตะยอดนิยมนี่คือระดับบรมครูแนวหน้าของเมืองไทย เนี่ยใครจะได้เป็นเจ้าของเหรียญนี้ไปดูกัน ถ้าผมแบ่งพ่อเผา ราคานี้ก็ จะต้องบอกว่า เนี่ย ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะไปหาเหรียญที่สองได้
ได้ ปิดแล้วนะครับ
ที่
ปิดที่พี่พรปวเรศนะครับ 45,500
เอาไว้ที่ผมนะ มีก็เอามาขายผมอีกได้นะครับ ดูไลฟ์นะมีก็เอามาขายผมได้ มีก็เอามาขายผมได้ กราบขอบพระคุณ เก็บแบบนี้ไม่มีวันอับจน เก็บแบบนี้ไม่มีวันลดคุณค่าเก็บยังไงให้คนเขาจำหน้าเราได้ ก็ต้องเก็บของมีค่าไงครับ คนที่ครอบครองของที่มีค่า นั่นก็คือเป็นคนที่มีค่าไปด้วย
พ่อยิดแอดหาเจอยังครับ
เจอแล้วจ้า